ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงกระจายเสียงจานคนรู้จักต้องไปสัานทานฟังข่าวแข่งอันตะปือ สำหรับข่าวแขงอัตบือเมื่อวันที่15ของเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวหัวเรื่องขึ้นมาอยู่ที่ทางสองซิกตกพ,พ่อแม่พี่น้องประาชนอยู่ที่แข่งอัตบือเกิดความเดือดห้อนยอนทันผู้ใหญ่คายดินให้คนตั้งชาติเมื่อสนั่นแล้วขอตักเตือนถึงทันผู้ใหญ่ต้องเห็นใจแก่ชาติแก่ประาชนคนทุกยากคนลำบากและขัดเคิร์นบวมีกินมีอยู่ต้องปลูกพืชเป็นสินค้าบวว่าแต่ส่วนมันต้นส่วนสลีและส่วนมักเดือยเพื่อมีกินมีอยู่เพื่อมีเงินมีคำใส้จุ่มเจือในครอบครัวในข้าง,งนี้เมื่อสนั่นแล้วถึงบเปป็็นนนดิาะะากยถึงจะเป็็นนดินักลกแล้ว แต่ต้องเห็นใจแก่ปัสสนคนทุกย่าคนบ่มีคนลำบากและขัดเคินเพื่อมีกินมีอยู่ต้องเห็ดส่วนเห็ดส่วนสลีและส่วนมันต้นและสวนสลีและสวนมักเดือยต้องปลูกพืชเป็นสินค้าบอกว่าแต่เลี้ยงมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงโตเลี้ยงตางอยู่สนามเป็นอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพื่อได้มีเงินมีคำใส้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องปัชาชนบ่เป็นกระดูกสันหลังของชาติบเป็นกระดูกสันหลังของราฐของภาคพ่พอแม่พี่น้องปัชาชนบ่บเหตดโบสร้างบ้านนั่นเมืองนั่นแขวงนั่นจะบบมีกินมีอยู่บบทรงออกตลาดเป็นสินค้าแขวงนั่นก็บบมีความสงบสุขบาหาผลรายได้ต่อจากแก่ปัชาชนในขางนี้ ทั้อยังไรก็ตามขอตักเตือนบ่ว่าแต่พรรคลัลทักทั้งขันเทิงทางขันผู้ใหญ่หรือประชาชนมีจังไดก็คอยเว้าคคอยจ้าคอยโอคอยลมกันเป็นสเิตียบห้อยแล้วถึงจะเหตุจะทำยั้งต้องมีใบหับอนุญาตจากเจ้าของส่วนและขันเทิงให้ถูกตองตามกฎหมายหรือจะเป็นจิตเสม,มอภาพเสนอเมือต้นเสม,มอไป ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงกระจายเสียงจากนครราชจัญสำหรับข่าวพากนี้จะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ต่อไปเซิรไออ,อินอยอยู่บ้านกิวหินอ่านสบายดีจบข่าว